สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมโมจิคุงกันอีกครั้งนะครับกับเกม Battle อะไรนะลืม <laughs> Battle Run นะครับ นะ ผมก็ได้เล่นไปแล้วนะฮะ ก็วันนี้ก็มาเล่นให้ดูเฉยๆฮะ ก็เล่นเรื่อยๆฮะอัดบ้างไม่อัดบ้าง มาดูการวิ่งของ The Flash กันเลย Waiting to player ไอ้ for player รอใครฮะ4คนครบแล้วฮะ เอ้ยเดี๋ยวคลิปยาว โอเค loading แล้ว มา I am the Flash นอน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 กระตุกกระตุกรู้เดี๋ยวทำไมกระตุกโอ้ยโอ้ย โอเคหายตุกละ อู้เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นกับอินเทอร์เน็ต ปกติมันไม่ใช่อย่างนี้นะ เดี๋ยวเซ เฮโยเออ ฟังนั่นหนาไปอะ เฮ้ยโดนระเบิดไม่ตายคืออะไร เลือดไฟฟ้าอะเฮ้ยเดี๋ยวคนเหล็กวะ เอาน้อยหนาไปกินกระดึบคุงช่วยพ่อด้วย มา มากระดึบคุงครับพ่อไอ้ครับเจ้านาย อ้าว I am the Flash. I am a number one, you know, number one, number one. I am number one. เจ้า <laughs> เอาไว้ในกังฟูไฟติ้ง โอเคมาอีกสัก3ตาแล้วกันนะ เล่น4รอบแล้วกันนะอันนี้รอบที่ เล่น5รอบอันนี้รอบที่2 you know ไอ้4รอบนั่นแหละ I am the Flash เอาไหนหนาไปกิน โอ้โจโบ ทำไมมันไปไกลจังวะ ลิวกับว่ากระตุกคิดว่าคือเรา อิจิงงเก่งงคุเร จะไปไหน เอาเนี่ยหนาไปกินเอา What the เอือก ไม่ I am a number one you know yes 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 เข้าเส้นชัยพอดี บ้าแล้วบ้าแล้ว <laughs> ว้าวว้าว เดี๋ยวสิ อู้เดอะฮัก go มา อย่า อู้ดิจิตอลดิจิตอลไม่อยู่ละ ไปเอา โดนในตัวข้างหน้าอีก จุบัสโอ้ โอ้โห เร็วกับว่ากระตุก กระดึบคุง อย่าเอื้อ เจ้านายกัปปี้เอ้ย I am โอ้โห The Flash The Flash โดนช็อตอะไรอย่างดูเหมือนว่ารอบนี้จะหลุจะแพ้นะ โอ้โห เห็ดซับ บัดซบ เอื้อ I am Key Skateboard อู้แรงเกิน กระดึบคุง อะไรวะ yes ที่สามพอดี โอเค อีกสักตาหนึ่งนะ เดี๋ยวสิเอ้ย เดี๋ยว โอเคมาแล้ว อุจุดบดก สับตก I am the Flash จุ ใครอยากเล่นก็โหลดมาเล่นได้นะ Battle Run ฮะ เกมนี้เก่ามากเลยนะบอกเลย เก่า โคตรเก่าอ่ะ ผมอยากเล่นไงเมื่อก่อนเคยเล่นอยู่ คิดถึง อย่า กระดึบคุงพ่นน้ำเมือกใส่มัน ยิง เออ อาบาเดเบกังฟูไฟติง โอ้ ดูมัน มา มา สเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ด you know I am no โอเค What the โอเคฮะ รีวิวบอบแค่นี้แหละ เนาะไม่ได้รีวิวก็มาเล่นเฉยๆแก้เบื่อไม่มีอะไรเล่น <laughs> ครับสำหรับวันนี้ see you again next day อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เจธนูครับ